Now it's just too late, and we can't go back. I'm sorry, I can't be perfect.
สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับผมอีกเช่นเคยเจ้าเก่าเจ้าเดิมนาย Oh yeah S Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม แสนกวนของเจ้าหมาป่าตัวสีส้มกันนะครับ part นี้เป็น part ที่ 11 แล้วนะครับ โอเค เรามาลุยกันเลยนะครับ กับเกมเก่าของเครื่อง PlayStation 1 นะครับ ที่ทุกคนต่างรู้จักดีนะครับ Crash Bandicoot โอเค มาลุยกันเลยกด Start Let's go มาลุยกันต่อเลยนะครับกับวิหารโบราณนะครับ Temple Ruins นะครับ กดเข้าไปเลยครับ Let's go มาลุยกันต่อเลยนะครับกับเจ้าหมาป่า Crash นะครับ โอ้โหโผล่มาในวิหารศักดิ์สิทธิ์โบราณนะครับ ซึ่งก็มีกับดักมากมายนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นหอกแหลมคมนะครับ โอเค ระวังมันทิ่มด้วย อ้าว บอกให้ระวัง ดันไปชนซะงั้น เอาไหมไปมีกล่องหน้ากากคนป่าอยู่เก็บไป โอเค ด้านหน้าครับจัมโอ้ยแท่นข้างหน้านี้สั่นแบบนี้ชัวร์ครับ อยู่นานแล้วล่วงแน่นอน โอเค โอ้ย งูสีฟ้า spin โอเค เก็บแอปเปิลไว้ เพื่อให้ได้ตัวเพิ่มนะครับ ไปกันต่อเลย ระวังหอกหนามด้วย ต่อไป jump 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 อ้าว มีตัวเพิ่มครับ แต่ด้านหลังเป็นระเบิด เอาไงดี รีบดิ ไป โอ้ย เกือบ ตอนนี้แท่นขึ้นลงขึ้นลงนะครับ กะจังหวะให้ดี jump jump โอเค พบกับจุด checkpoint จุดแรก โอเค อ้าว เจอเจ้างูสีฟ้าอีกแล้ว ทำไง spin ซิโอเค โอ้ย รู้สึกว่าทางจะคลับคล้ายคลับคาเหมือนเดิมนะครับ แต่ด้านหน้าไม่เหมือนแน่ครับ โอ้โห มันโยกขึ้นลงขึ้นลงไปถูกไหมเนี่ย โอ้ย กะจังหวะผิดจนได้ เอาไหมเก็บแอปเปิล jump รอกันครับ โอ้ย ลงไปแล้ว ขึ้น ลง jump เราต้องกะจังหวะให้ถูกนะครับ โอเค ไปเลย เข้ามายังในตัววิหารแล้ว เก็บแอปเปิลด้านหน้าเป็นอะไรเอ่ย โอ้ย มีแท่นหินนะครับ ชนกัน ระวังแบนนะครับกะอ้าว แล้วลงไปทำไมเนี่ยเอ้ยทำไมเป็น เกือบจะผ่านแล้วเชียว เอาไหมสมาธิครับ จำ จำ จำลุยเข้าไปอีกหนึ่งรอบระวังอย่าตกแล้วกัน สวบ สเปน กะจังหวะให้ดีอย่าโดน บทเป็นคลาสปิ้งแล้วกันด้านหน้าครับ อ้าวโอ้โห กะจังหวะไม่ถูกอีกแล้วนะครับมันดูยากมากๆนะครับในมิติแบบนี้ โอเคลองดูอีกสักหน ไป ตรงนี้เราน่าจะชินแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไร กะจังหวะให้ถูกแล้วก็จำเข้าไปเลยโอเค ครั้งนี้ต้องใช้ความรอบคอบให้ดี ไป เฮ้ยมีค้างคาวด้วย กะจังหวะเอาไง วิ่งแล้วก็จำไปจำโอเคเอ้ยข้างหน้าแมงมุมขยุ่มหลังคาโอ้โหมาจากไหนเนี่ย ไปน้ำอยู่ข้างหน้า ไม้ หอกน้ำกะจังหวะแล้วก็สเปนโอเค ไปทางไหนต่อเนี่ย นี่อะไรเอ่ย โอ้โหแท่นหินนะครับโอ้โหลอยละลิ้วนะครับ พาเรามายังอีกด่านอ้าวเวรกรรม ลงไม่ถูกโอ้โหเสียเวลาไหมเนี่ยเอาไหมเอาไหม จ้า เริ่มรู้สึกว่าจะ ตายง่ายไปแล้วเอาไหม อย่ารีบอย่ารีบจำ จำ จำ จำไปเลยโอ้ยรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยังไม่เจอจุด checkpoint ที่2นะครับ เราตาย ก่อนนะครับเลยต้องมาโอ้โห เอาดิการจังหวะให้ดิจำ จำโอเคแมงมุมบ้าไป ระวังหอกน้ำให้ดี ไปสเปน ขึ้นแท่น ล่องลอยไปในอากาศ ต้องลงให้ทันนะครับโอเค นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วล่ะ โอ้ยด้านหน้านะครับมีเปลวเพลิงกำลังลุกโชติช่วงเลยนะครับเราต้องรอจังหวะที่มันดับลงนะครับแล้วก็ค่อยจำ จำจำโอเคสเปนเก็บแอปเปิล ด้านหน้ามีเจ้างูสีฟ้ารอฉกเราอยู่นะครับพร้อมกับหอกน้ำกะจังหวะให้ดี พร้อมกับเปลวเพลิงด้วย ไป jump jump โอ้ยเจอจุด checkpoint ที่2แล้วนะครับโอ้ยแต่ว่ามีแท่นหินกำลังหมุนอยู่ด้วยต้องกะจังหวะให้ดีครับไม่งั้นร่วงแน่นอน กะจังหวะให้ดีนะครับแล้วก็ jump โอเค ขอไปด้านข้างแล้วกันไม่เสี่ยงครับ มาแล้วมาแล้ว checkpoint ที่2ไปทางไหนต่อด้านหน้ามีแท่นหินอยู่โอเค อยู่นานไม่ได้แล้ว jump โอเคเข้ามาในวิหารอีกหนึ่งครั้งพร้อมกับค้างคาวบินโฉบหัวเราไป เก็บอ้าว โดน ทับแบนซะงั้นไม่เป็นไร อยู่ใกล้ๆครับ checkpoint ไม่ต้องกลัว กะจังหวะให้ดีครับ ไปเอากล่องคนป่าด้วยหน้ากากคนป่าเรียบร้อยได้ ชีวิตมาหนึ่งชีวิต จำ ด้านหน้าครับ แท่นหินข้างหลังกำลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเราต้องรอจังหวะให้มันลงก่อนแล้วก็จำแล้วก็ไปต่อเลยโอ้ยโอ้ยหอกเกือบเกือบเกือบ เก็บตัวเพื่อเก็บแอปเปิลหน่อยดึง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  โอเค spin ด้านข้างนะครับก็มีแท่นหินผุบผุบโผโผ ไฟเอาไงว่าไงดับ จำอย่าอยู่นานโอ้ยเกือบเกือบ โอเค อันนี้รู้สึกว่าจะมีแท่นหินที่มันจะร่วงลงไปนะครับอยู่นานไม่ได้ครับโอ้โหน่ากลัวมาก กะจังหวะให้ดีนะครับ เอากะจังหวะแล้วก็จำไปอยู่ตรงกลางก่อนเพื่อความปลอดภัยโอเค แล้วเราจะไปทางไหนกันต่อเอ่ย ไหนมาทางนี้ดิโอเคด้านนี้เอง checkpoint เรียบร้อย เจ้าแมงมุมขยุ่มหลังคา ตัวเพิ่มสืบ ขึ้นแท่นหินไปเลยน่าจะล่องลอยไป ไหนอีกสักที่หนึ่ง โอเค ลุยกันต่อ จำ ไฟอย่าเพิ่งมานะจำเกือบเกือบ โอ้ยผมละเกียจจริงๆไอ้แท่นหมุนๆเนี่ย เอา จำ จำ โอ้ย ล่วงไปแล้ว เอาไหมเอาไหมเอาไหม ลอยไปต่อ เราไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกเพราะข้าคือหมาป่า จอมกวนเกือบ เราอย่าไปลงไอ้แท่นที่มันกำลังจะล่วงลงไปข้างล่างนะครับ ล่วงไปซะเอง เอามาโอ้โห ชักตายรัวแล้วครับตายรัว เอาไหมครับมีสติหน่อย แอปเปิล100ผลได้ตัวเพิ่มแล้วมาเป็น3ตัว เฟียว ไปต่อเลย จำจำ จำโอเค กะจังหวะให้ดีนะครับ กะจังหวะให้ดีแล้วไปกันเลยเอายังจำ จำ จำโอเคมาพักตรงกลางก่อนไปต่อครับจำ โอ้ยเจอทางไปต่อแล้วด้านหน้า จำโอเคโอ้ยมีตัวเพิ่ม3ตัวรวดเลย รออะไรล่ะสปิน โอเค ไปกันต่อเลยครับ let's go จำ จำ จำโอเคเข้ามาในวิหารแล้ว ตัวเพิ่มอีก1ตัว ด้านหน้ามีแท่นหินนะครับระวังโดนบดเป็นแคลสปิ้งด้วยนะครับจำโอเค เอ้ยด้านหน้ามีจุดวาร์ปนะครับจะถึงชัยชนะแล้วของด่านนี้ ระวังให้ดี โอเค ไป สุดท้ายแล้วจำโอเค warp ไปเลย let's go oh yeah ออกมาที่ map เลยนะครับโอ้ยฝ่าจะผ่านได้ เหนื่อยสุดๆนะครับโอเค เดินทางมายังด่าน Road to now here มันคืออะไรไม่รู้นะครับแต่ part นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้ากับเกม Crash Bandicoot ของเครื่อง PlayStation 1 นะครับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย Oh yeah.